สามทีเหลาๆไปยับยับเรียบร้อย อีมอส เอาตรงฟินกันแล้วกันเนี่ยปังโอ้ยล่วงสอง ผม มาใกล้ๆเดี๋ยวผมล่วงสองครับผมแล้วฟินอีกหนึ่งเป็นสามอ่ะ ให้ฟินสักหนึ่งสิบห้าดูดิมึงจะออกไหมอะไรเงี้ย เฮ้ยตอนนี้ฟินออกแล้วว่ะเฮ้ยฟินบอกว่ากูไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 แค่
ไม่แล้ว
คิวแล้ว
เอาเลยครับผมก็ <laughs> สวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในรายการที่เรานั้นได้ไม่เออได้ไม่ทำมันมานานนะผมก็คือรายการคิวจนคอนนะครับผมกับผมอเล็กศักดิ์รับพระทิพย์ใจคุณต้นนะผมคิวจนคอนคืออะไรหลายคนงงครับผมเพิ่งเข้ามาติดตามคิวจนคอนคือเราจะคิวอย่างเดียวไม่เอาบ้านไอ้ดอกต้องมีคนตายเดี๋ยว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 ต้องมีคนตายผมแบบนี้ครับผม อืม แล้วไงต้องมีคนตายครับ
ซึ่งไม่ใช่กูเว้ยใช่ไหม
ผมเกือบนะ
เกือบก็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 เกือบเป็นกูอยู่
เอาครับผมวันนี้ฮีโร่ที่เรามาเล่นนั่นก็คือ Soul Stealer ครับผมเป็นฮีโร่เอ่อตามตรงเลยนะว่ามันคือ hard carry ที่ ต้องเกิดครับผมคือถ้ามุติว่าไม่เกิดนี่คือทำอะไรไม่ได้เลยฮะเพราะเขาไม่มี skill stun ไม่มี skill slow คือไม่มี skill อะไรเลยยกเว้น skill ที่ทำ damage อย่างเดียวนะฮะแล้วมึงอะไรกันทั้งหนาเฮ้ยลองแล้ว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 กดดันกดดันหนักๆกดดันมึงยังไงฮะ ยัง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 ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเฮ้ย ลองว่าเอ้ย wave อีกหนึ่งทีผมเจ็บอยู่ครับเจ็บอยู่ครับ skill wave ของเรานี่ถือว่ารุนแรงใช้ได้นะคุณผู้ชมครับผมเฮ้ย มันไม่ไหวแล้วตอนนี้เออมี haste มาอย่างเงี้ยผมกด haste มาเลยครับผมมาแล้วเพื่อนมึงจะรอดยังไงเอ้า เออเอ้ยหลบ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 มันหลบมันหลบ นี่ไงหลบเหรอครับผมหลบนักเหรอครับบอกไว้ก่อนครับผมเราจะไม่ตีบ้านเด็ดขาดนะผมคลิปนี้เราก็จะ deny ทิ้งด้วยนะฮะ คือไม่ตี ไม่ว่าจะทำยังไงก็จะไม่ตีครับผมจนกว่าจะนาทีที่ยี่สิบห้านะผมขอสร้างเงื่อนไขนิดนึงเพราะบางทีแบบเออถ้าสมมติว่าครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ตีบ้าน ก็ ก็คงดูเป็นอาจจะต้องมีต่อภาคสองอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะนานเกินไปนะผม เออแต่ว่าวันนี้นะครับผมฮีโร่เราก็ถือว่าดีนะผมดูทีมเรานะคุณผู้ชมครับ ที่ผมชอบมากนะฮีโร่ทีมเราครับมีตั้งแต่เป็น Soul Stealer นะเป็นตัวทำ damage มีเป็นไมดัสครับผมคอย gank มีบับเบิลคอย gank ครับผมมีแบ็กสมิธคอยทำ damage แล้วก็เป็นตัว gank เช่นเดียวกับโมนาดครับผมเป็น support คือมันดูดีไปหมดอะทีมเรานะครับผม ก็แต่ว่าอีกทีมนึงก็ไม่ใช่แย่นะครับผมเพราะเขามี เอ่อแม็กมัสมีทางด้านของเอ็มพาร์ดครับผมและมีฟินเป็น carry รวมถึงมีเทมเบิลครับผม แล้วก็มีเป็นแลรี่ครับผมซึ่งแต่ละตัวก็ ก็ถ้าเกิดมาก็น่ากลัวครับผมโดยเฉพาะฟินนะครับกับแลรี่ครับคือเขาจะทุบทีมเราตายหมดเลยนะแลรี่อ่ะฟินก็จะยิงทีมเราแรงมากถ้าเขาเกิดนะเพราะทีมเราอ่ะคุณสมบัติอย่างหนึ่งของตัวที่แบบเก่งๆก็คือจะบางครับผม อันนี้มันบางครับผมจริงๆตัวเราบางด้วยนะ แล้ววันนี้เราจะมาคิวให้เขาคอนเริ่มที่แม็กมัดก่อนเลยสองตัวนะแม็กมัดทับสองนะครับผมแม็กมัดทับสอง แม็กมัดบอกกูไม่เอาเข้าคลิปละ เนี่ยเอาอีกแล้วแม็กมัดบอกก็อยากลองจังเลยอ่ะอยากลองคนจริงใจมีไหมแถวนี้ผมแยกร่างมาหวดเอาเอามุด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 อุ้ยเจ็บอู้เดี๋ยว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 เฮ้ยใช้ได้ว่ะสเต็ป มีสเต็ปสตุ้งสตางค์ครับผม เฮ้ยใช้ได้นะใช้ได้นะครับผม ใครใครคิดว่าเราจะชนะผมอย่าลืมส่ง อี เอ็ม เอส มาเชียร์เราด้วยนะครับผม หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์
อืมเอสเอ็มเอสไหม
หนึ่งเก้าหนึ่ง ครับผม ก็อย่าลืมส่ง อี เอ็ม เอส มานะครับผม <laughs> ถ้าส่งถ้าส่งไปรษณีย์ธรรมดามันจะช้านะ ลอกลอกลอก เออ ก็ชนะเออต้นมันจะฆ่ามึงแล้ว กระเด้าโชว์กระเด้าโชว์กระเด้าโชว์ตัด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 ลองว่าล่ะครับเพื่อนครับ คือเขามีทุกอย่างเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่แล้วพ่อหนุ่มน้อยหน้ามนมึงยังไงอ่ะไม่ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ โอ้โหเขามาดัดคลิปเราครับผม้นั่นหมายความว่า
โอ มันมีมุดมันมีมุดมาเว้ยแต่มันเวลห้าดีนะเวลหกกูตายเนี่ย
เออดิ โอ้โหเกือบแย่ครับผม เอาครับออกมาเป็น โล่อันนี้ก่อนนะผมโล่เขาเรียกว่าโล่กำบังครับผม โล่เอจิ ง่ายๆก่อนเล่นแบบชิวๆก่อนอย่าเพิ่งไปวิบวับวิบวับมากครับผมตอนนี้ เดี๋ยวจะโดนสวนหลับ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 ครับผม โอ้แล้วเลนล่างครับผมมาอีกแล้วครับผมเป็นการแก๊งของอีกทีมนึงครับทำได้ดีด้วยนะเพราะว่าฆ่าเพื่อนเราไปได้ครับผมแต่ว่า เออเขาก็เสียเหมือนกันนี่หว่า รู้สึกว่าเขาจะเสียเป็นบับเบิ้ลไปนะ เอาจริงอ่ะเอาเอาจริงอ่ะเอาจริงเอาจังว่ะ มีการลงวอร์ดด้วยว่ะเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย
เออลงเองเลยซื้อเองปักเองนะฮะเรามาแบบว่าจริงจัง gaming เราจะมาคิวก็จนคอนนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องห้ามตายอย่างแรกเลย
<laughs> ห้ามตายอ่ะ
ห้ามตายอย่างแรกเลยครับ
ต้อง play safe ไปก่อน
สำคัญ
นี่จะสังเกตว่าเรายังไม่อัพเออ ulti เลยนะผมไม่รีบครับผมไม่รีบครับ คือไม่ใช่ไม่รีบเพราะอะไรคือมันยังไม่ได้ fight จริงๆจังหรอกครับอ่ะดูเรื่องของ skill ดีกว่าครับผมเผื่อหลายคนงงนะว่าเล่นยังไงครับ skill หนึ่งก็เป็น wave ผมเป็นใกล้กลางไกลครับประมาณนี้ฮะ
แล้วก็ skill นี้เออ
อ่ะนี่
มีใกล้กันไกลฮะ skill สองก็เป็นเพิ่ม
ได้
damage นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงขอฟาร์มอ่ะ
อ่า
skill สองเพิ่ม damage สะสะสมได้สูงสุดสี่สิบชาร์จนะเวลา deny creep last creep มันก็จะได้หนึ่งชาร์จเนาะ
ใช่ครับ
อ่า skill สามก็ ลดเกราะศัตรูรอบๆนะครับ ulti ก็เป็นการเก็บสะสมชาร์จวิญญาณเนี่ยแหละ
นี่ผมอุ้ยแล้วเขาสู้ด้วยนะครับผมสู้ด้วยใจกูง้างแล้ว ulti แล้วนี่ตีหนึ่งทีแล้วอุ้ยแบ็กเม็ดคูณสองไหมผมนี่ครับหน้าสั่นเลยฮะ
โอ้ไม่ต้องถึงมือกูเลย อ่ะ skill สอง skill สาม ulti ก็ถ้าชาร์จเนี่ยวิญญาณเราเนี่ยเยอะๆมันจะแรงมากมันจะแรงก็ต่อเมื่ออยู่ใกล้ๆด้วยนะต้องใกล้ๆตัวเรานะครับตัวที่อยู่ไกลๆก็จะเบาๆลดลดหย่อนกันไป
อืม ลองดูครับผมผู้ชมดูครับ เราจะไม่เอาบ้านนะผมไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับ เฮ้ยตอนนี้ฟินออกแล้วว่ะเฮ้ยฟินบอกว่ากูไม่ไหวว่ะ ไม่แล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว ๆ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  มันแค่ตัดเน็ต เน็ตหลุดหรือเปล่า
ยังยังยังอาจจะยังเกินไปครับผมไม่เป็นไรเราไม่ต้องมีน้ำใจครับผม เราไม่หยุดให้นะผมเพราะว่าเราต้องรีบครับ ลอกลอกลอก ก็ให้ทีมให้ทีมเขาหยุดเถอะ มันขนาดทีมเขายังไม่หยุดเลยฮะเราไปต่อดีกว่าเราไปเลนบนเลนกลางเลนล่างดีกว่าเขาเรียกว่ารีบทำ damage ดีกว่า คือเอาจริงๆนะตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่ตีเบานะผมถ้าสมมติว่าวิญญาณน้อยครับก็ควรจะเก็บไว้ให้เต็มๆไว้ก่อนให้ให้มันพร้อมจากการ fight อ่ะเอาว่างั้นเถอะ มา ค่อยๆครับผมค่อยๆ stack creep ฟาร์มด้วยเอาทุกอย่างครับผมวันนี้เอาทุกทางครับผมนี่ครับ wave creep เอาไปก่อนก่อนกลับบ้านนะผม ก่อนสักหนึ่งกลับบ้าน เออ โอ้แล้วเลนกลางฆ่าไปอีกหนึ่งครับผมที่เลนที่เลนกลางของเราครับเป็นแม็กมัดครับผมถือว่าถ้าถ้าเขาไม่มาเจอเราเขาก็เล่นดีนะครับผมจริงๆครับ step การกล้าเข้าของเขาคือเข้าแล้วแบบ คือเข้าแล้ว รู้ว่าตัวเองศักยภาพพอที่จะออกอ่ะ จริงๆแต่ว่าเขาก็ไม่คิดหรอกว่าแบ็คสมิธจะมา gank อะไรแบบนี้ครับเขาก็พลาดไปหลายตัวเหมือนกันนะ ดันก่อนตี creep ก่อนตี creep ก่อนตี creep ก่อนอันนี้ นี่ครับตัดเขาเรียกว่าการวางวอร์ดตัวเองครับผมเขาเรียกว่าพิทักษ์ตัวเองครับ เฮ้ยเลนล่างเนี่ยน่าสนุกครับผมไม่เอาเลนล่างจริงวะ
เป็นล่างเหรอ มัน
เออดิ
เราไม่มี rune อะ ไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไรเลยเรา
ดันไกลขนาดนี้แล้วเต่าครับผมเข้าไปนะครับ
อา ฟินมาแล้ว ฟินมาแล้ว น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับ
ดึงไว้ก่อน
โอ้โฮ ไม่ตีนะครับป้อม ปล่อยเป็นหน้าที่ของคีปไปก่อน
เออไม่ตีไม่ตีไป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 เล่นบนดีกว่าเล่นบนดีกว่าผมตอนนี้ฮะยาวไปยาวไปเฮ้ยตัดรูนหน่อยไหมไม่เอาหน่อยละรูนอะ
โอ้โฮ
โอ้โห
ไม่มี rune น่ะสิ มีเหรอ?
ไม่รู้อ่ะ
เหมือนจะไม่มี
กลับ
เต่าเพิ่งเก็บไป
อือหือ
นี่ไงฟินมาแล้ว
มาแล้วผมมาเจอฟินที่เลนกลางครับตอนนี้ครับผม อู้แล้วต้องระวังผมเอ็มพาร์ดโดน
ตายแอดแลดสองเลย
โดนเต่าฆ่าไปครับผมช็อตนี้ฮะ แม่เต่าถือว่าเดินเกมไม่ดีนะผมดูว่าเดินเกมไม่ดีเลยครับเพราะว่าเขาเองก็ เออเออไม่ดีละ ตอนแรกนึกว่า
อืม
ตายตายสองครับผม
<chuckles>
ตายเท่ากับฆ่าเลยครับ เป็น double tap จากเต่าที่เลนล่างครับผมเดี๋ยวเรา stack creep อีกชุดหนึ่งแล้วก็ฟาร์มดีกว่าฮะ นี่มาจริงจังก็คิวจนคอนมาฟาร์มเลยเฮ้ยต้น
เฮ้ยใจเย็น ๆ เดี๋ยว Portal Key มา กูไหลยาว
อ๋อ
ๆ เลย กูบอกเลยไม่ได้พักแน่นอน
อืมเฮ้ยนี่มีแยกร่างมาด้วยผมแยกร่างครับ
โอ้โฮชอบมากเลย rune นี้เป็น rune ที่ดีมาก ๆ กับ Soul Stealer นะ ถามว่าดียังไง มาช่วยตรงนี้นะลด cooldown อีกอย่างคือ มันจะทำให้ mana น่ะใช้น้อยลง ทีเนี้ยเราสามารถฟาร์ม สาม กองได้แบบว่าชิล ๆ เลยครับ
อื
Easy เลย
ม อ่าเรา wave creep ชุดนี้กันครับ ฟินฟินยังไงนี่คือแบบสำคัญนะต้องเอาคลิปทุกตัวนะผมย้ำมาแล้วว่าต้องเอาทุกตัวฮะ เอาตัวเดียวก็จะเล่น
นี่และอีกอย่างคือมัน stack creep ได้ด้วย
ใช่ นี่ครับผมอ่ะสามกองนะอ่ะยับยับไปทีเดียวก็ได้แล้วผมรู้เจ็บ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  ควรระวังระวังอันตรายอันตรายอย่างยิ่งยวด ควรเก็บไว้ไกลมือเด็กครับผมค่อยๆฟาร์ม creep ไปครับผมวันนี้เราครับ <laughs> โคตรชิลอะจริง ไม่มีใครยุ่งกับเราเลยครับก็ดีแล้วผมเป็นการทำให้ Soul Stealer นั้นคือ ยิ่งเราฟาร์มเท่าไหร่แล้วผมเงินก็จะยิ่งรวยเท่านั้นครับเราก็จะได้ออกไปแบบถล่มทีเดียวยับยับ เพราะเราเองก็ไม่อยากจะออกไปแล้วตายแหละครับผมอือหือ
โอ้โห หลังแอนป้อมเราแตกไปแล้วหนึ่งอันนะ
ใช่
เพื่อนเขาไปดันบนวะ
เพื่อนไปดันบนป่ะ เออเราก็จะฟาร์มไปต่อครับผม นี่ครับค่อยๆตามฟาร์มนะครับ
โอเคมาพีเคมาแล้วครับ
มาสวย พี เค Spell Shard
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอลังเลขอขอคิดแป๊บนึง
รองเท้าครับผม เฮ้ยเขามี Temple ต้อง พี เค แล้วล่ะ
คือตอนนี้กำลังลังลังเลอยู่ว่า พี เค กับ Windwalk อะไรดีกว่ากัน
Wind Walk เขามี Temple ไงมันจะสามารถเบรกเราได้นะ
ไม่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 เทมโปมันทีมมัน
เออใช่ไงก็ทีมมันไง
ทีมเรา ไม่เป็นไร
อ้าว มันเป็นไรได้ไงวะ
คือเทมโปก็ Windwalk เข้าไประเบิดเลยไง
ไม่ Temple มัน
นึกออกไหม
Wind Walk มันเห็น Wind Walk นะมันมองเห็น Wind Walk นะ มันเห็นเป็นตุ่มๆอ่ะ
ไม่เห็นนะมัน จี โอ
อ๋อเหรอเออว่ะเออว่ะคนละตัวนี่ว่ะ เอาไว้แล้วไม่ดัดเข้าไปจังหวะนี้ผมทำได้ดีผมแล้วแบ็คพัดเข้าไปหย่มพยายามจะหย่มใส่หน้าผมดูครับผมหย่มใส่หน้าโอ้โหเกือบตายอยู่ครับผมแต่ว่าเป็นการ fight ที่เป็นเต่าเก็บฟินบิทฟูดไปด้านหลังครับผมเราเองก็มาครับมาฟาร์ม creep นะเออ เออมาฟาร์ม creep จริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะทุกคน
สงสัยเราเราผมว่าเอา Windwalk ดีกว่า Windwalk น่าจะ
อือ
เพิ่มปริมาณนิดนึงอ่ะ
เพิ่มปริมาณไม่เพิ่มราคา
อ่ามา
มาเป็น Wind Walk ครับผม ก็ถือว่าได้เงินเร็วนะ
ไปศาสตร์กันหน่อย
ไปไปเล่นอื่นไปแก๊งบ้างเหงาเนี่ย
เฮ้ยเล่นอื่นเลยเนี่ยเล่นเนี้ยระเบิดแม่งเลยตรงนี้เลยผมตรงนั้นไม่รูนด้วยเนี่ยทีเนี้ยพิมพ์พิมพ์ขอสาธุขอให้แม่งไม่มี
มา ไม่มีวอร์ดแล้วครับผมสิบวิเท่านั้นถ้าผมยืนนิ่งๆโอ้โหต้นเลยกูบอกเลย
ไม่ใช่กูโดนเข้าไปเสียบตึงตึงตึงตั้งตั้งนะ
หมดนะหมดนะหมดนะตรงกลางนี่แหละเอาตรงฟินก่อนแล้วกันเมียตั้งโอ้โหล่วงสองเอาดิครับผมช็อตนี้ผมมาดิครับทุบกูทำไมไม่ไม่เจ็บหรอกเบาเกินเบาเกินไม่ดัดฮิวหน่อยเพื่อนไม่ดัดมันก็ฮิวหน่อยเพื่อน skill มึงฮิวได้เพื่อน Wind Walk หลบครับผมช็อตนี้ครับแล้วแบ็คไฟตันอย่างเงี้ยผมเราเอาไงดีเอาตัวไหนดีเอาตัวไหนไม่ได้ผมโอ้โหไอเทมเบิลก็มาครับเราออกก่อนนะ
กลับก่อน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 
วดไม่มีผมประเด็นครับประเด็นฮะ เอาแค่นี้พอหล่อแล้ว กลับไปฟาร์มต่อครับผม
ใช่ใช่หลอดหลอดทีละนิดพอหลอดทีละนิดพอค่อยๆเป็นค่อยไป
เออ
Sweet, sweet revenge.
เฮ้ยแต่ว่าทีมเราถือว่าใช้ได้นะผมเราหนีออกมาได้ด้วยครับ ไม่ตายด้วยครับผมแล้วตอนนี้สกอร์ เออยังไม่มีใครที่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่มีแบ็กสมิธครับผมที่ห้าตายสองครับผมวันนี้ แม่ รอเลยรอเลย ยัดกลางกันคอนปะล่ะ
อืม ยัดกลางแต่ไม่ตีบ้านใช่ไหมยัดกลางไปเรื่อยแต่ไม่ตีนะไม่ตีป้อมนะทุกคน
เออยัดกลางไปเรื่อยๆมึงยัดกูกูยัดมึง มา สู้เปล่า
เออ
เออ
ทรมานชิบหาย
เฮ้ยโทษนะพวกเองไม่ไปที่อื่นกันเลยล่ะ เออ อ่ะค่อยๆตี ค่อยๆเคาะไปครับผมรูนเป็นรูนบนครับ อย่าเอ็ดครับผม วินวอล์กของดีวินวอล์กของดีวินวอล์กของดีบอกไว้ก่อน อีกทีนึงจะไม่ได้ระมัดระวังตัวผม มึงไม่ไปเก็บล่ะ โอ้โห เอาทุกเม็ดจริงๆ
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
มาแล้วครับผมวินวอล์กของเราแล้วก็ ulti กำลังจะ cooldown เสร็จภายในสิบวินาที
เฮ้ยบ้านเอ้าไม่ต้องปล่อยวะ เอ้าโดนดีนะ
โอ้โห เหงาเลยเหงาเลยมานี่ครับผมแล้วดูตรงกลางวงครับผมโอ้โห มึงตายไปซะตอนนี้ทีเดียวพอแล้วยังมี wind walk อยู่นะผมแล้ว wind walk มาแล้ว up skill ulti นะผมแล้วก็ยืนตรงนี้แหละยืนนี้แหละมึงต้องเอ้ย ตีไงล่วงไปหนึ่งฟินนะผมแล้วเก็บไปหนึ่งครับผมมันมัดพยายามจะเสียบผมแต่ว่าแตกสามแตกสามสวยพี่สวยแล้วเก็บไปหนึ่งแล้วแม็กมันล่วงไปหนึ่งแล้วคอสคิวมึงอย่าลัด โอ้โห โอ้โห เสียใจเลยต้น
อืม
โอ้ ไม่เป็นไรผมเอาใหม่ได้ครับผมเมื่อกี้เกิดการมันเร็วมาก
อ้าวอันนี้อันนี้ออกอันนี้ออกจริงหรือหรือว่ายังไงหรือว่าเน็ต
เอา เออ ไม่รู้อะ คิวจนออกแล้วเหรอเฮ้ยใจเย็นพ่อหนุ่มกูเพิ่งเล่นเองไอเทมยังไม่มาเลยครับผม เฮ้ยเอาให้ออกทั้งทีมไปต้นไป เอาทั้งทีมไป คิวให้ออกทั้งทีม นี่เขาโดนเท่าไหร่เขาถึงออกอ่ะเฮ้ยไม่นะเขาโดนแค่นิดเดียวอ่ะเขาน่าจะออก เขาน่าจะกลับมาต้นถ้าอย่างเงี้ย เอาให้ออกทั้งทีมไปเลย
เฮ้ยกูทักเขาไป เอาอ๋อคืออันนี้คิวไปเรื่อยๆจนออกทั้งทีมป่ะ
เออออกทั้งทีมเลยไป เอาให้ออกทั้งทีมแม่งเลย
อ่ะได้เอาเอาดิงั้นงั้นเล็งทีละคนเลยเดี๋ยวต่อไปเอาฟินมาฟินมาหนึ่งห้าเนี่ยเล็งเล็งฟินด้วยกันโอเค
เออใส่ อ่ะฟินฟินเออฟิน เออฟินหนึ่งห้านะฟินหนึ่งห้าเอาให้หมดทุกคนเราจะเอาให้หมดครับเล็งฟินต่อไปครับผมให้ฟินสักหนึ่งสิบห้าดูดิมึงจะออกไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลองดูครับผมคือเราเกิดเนี่ยเราก็ทำอะไรก็ได้นะผม
อืม
ลองดูนะผม หนึ่งสิบห้าเอาให้ออกทั้งทีมดูดิมันจะออกกี่คน มีการปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนตามรูปเกมนะผมเพราะว่าเออเทมเบิลนี่ผมไม่รู้ว่าจะกลับมาหรือเปล่าครับ
เทมเพิลเขาออกเกมเว้ยเอ้ยเขาออกจากห้องเฉยๆไม่ได้ออกเกมเว้ย
อ้าว อื
กูว่าแม่งไปหาห้องใหม่แล้วมั้ง
ม
อารมณ์แบบไม่ไม่เล่นแม่งแล้วเกมเนี้ยแต่จริงๆสกอร์เขาดีนะสี่ตายสามคือดีที่สุดในทีมนะ
ก็นี่ไง ใช่ใช่ น่าจะหัวร้อนอะไรเงี้ย
มันไม่น่าออก
ไปฆ่าต่อเธอไอ้เจ้าฟาร์มต่อยกับวันเนี้ย
ใจเย็นๆดิเฮ้ยตอนนี้คือมันจะจุกกันเป็นกลุ่มไงเป็นกลุ่มก้อน
อ
ผมมา stack ก่อืน stack ทิ้งไว้ก่อน
ม
stack ทิ้งไว้ก่อน
อยู่เป็นกลุ่มก้อนอยู่แบบควบแน่นนะครับผมพวกนี้ฮะไม่ได้แล้วผมดูครับเต่าเราเข้าไป
โอ้
ทำ damage ใส่แม็กคัสแล้วโดนเสียบคืนนะผมตอนนี้โดนเสียบสวนเสียบสวน
ไม่มี
โอ้โห
A great turmoil will
อันตรายจังวะ
There are none
นี่ครับผมแล้วแบ็คมิดตันเป็นหนึ่งทีฟินเข้ามาผมแล้วเต่ามาแล้วผมก็เก็บไปหนึ่งก่อนเลยผมแล้วเอาแล้วอยากทุบปะล่ะอยากทุบปะล่ะมาใกล้ๆดีครับผม มาใกล้ๆเดี๋ยวผมล่วงสองครับผมแล้วฟินอีกหนึ่งเป็นสามอ่ะกูพอไหมล่ะครับผมป้อมไม่ตีด้วยเข้าไปถล่มเลยเข้าไปถล่มดิเพื่อนโอ้โหยังจะฟาร์มคลิปอีก โอ้โห
กูแทงไม่ไหวกูรอเพื่อนกูเข้าไปก่อน
นู่นเพื่อนเข้าไปถึงนู่นแล้ว มึงจะไม่ต้องแทงที่ไหนแล้วมันมาถึงนู่นแล้ว โอ้โหแม็กมัดดูนี่อ่าอด ไม่ไม่มีใครเขาแทงแล้ว
ห้าพันเจ็ดว่ะ กิบเอา
Great turmoil will come.
กิมมอมแล้วคูดา
เออกูกินบอลรถกูดาวเดี๋ยวไป หนัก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 น่วงน่วง เอาให้คอนไปเลยครับผมถ้างั้นนะ คิวจนคอนตามสาเหตุครับผม เราต้องเปิดศักราชมาแบบนี้เว้ยยิ่งใหญ่อลังการ ใช่ใน อี พี ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วครับผมตอนนี้ครับ เอาจริงเยอะเกินฮะ
I will be tough, but fair.
เฮสมาผมเฮสมาแล้วมาเป็น Grimoire of Power ผมชิ้นนี้ทำให้ลด cooldown แล้วก็ทำให้เวทแรงอ่ะออกไปสองคนแล้วต้นพอไหมทีมกูด้วยอ่ะ คือกูนับหมดแล้วตอนนี้
ออกกันหมดเลยทีนี้อ่ะชิบหาย
เออ
มึงออกไปไหนกันเนี่ย
ไม่รู้เว้ย เออออกไปหมดทีมแล้วฮะ คิวให้คิวจนคอน เป็นการเขาเรียกว่า
โอ้ skill หนึ่ง skill
ผักจกครับผม
ลด cooldown ทุก skill เลยเว้ย skill สอง skill หนึ่งนี่หกจุดสี่เองนะ
อืม
มามา ulti ตอนที่
ไป
กันเวททุกคนมาดูกันมันจะทะลุ
มันน่าจะล่วงครับผมแม็กมัดครับน่าจะล่วงครับผมแล้วเป่ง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 ครับผมเออ งงเลยแม็กมัดกู
กันเวท กันเวทกันเวทไม่ช่วยนะไม่ช่วยอะไรนะ
แรงเกินครับผมเรามีเจาะเกาะเวทไงเรามี spell charge ครับผมเจาะเกาะฮะ แรงที่หายตอนนี้ โอ้โห
A great turmoil will come.
เขาจะสู้ยังไงอะตอนนี้อะ
I will be tough, but fair.
คิวจนออกครับผมวันนี้ฮะ
Sense your despair.
ต่อเวลาต่อเวลาต่อเวลามาล่ามาเป็นวินบ็อกหรือว่าขั้นสองอย่างกินเจโร่ครับผม โอ้โหเขาเขาเขาจุกเข้าไปในบ้านแล้วตอนนี้ สี่ต่อสี่ครับผม ก็อีกทีนึงถ้าเราเข้าฆ่าเราได้ก็เขาจะกลับมาได้นะแต่ว่าน่าจะยากครับผมเพราะเราเองก็ไม่ยอมอยากตายหรอกแบ็คพิทเข้าไปทุบโอ้โห เข้าไปเก็บเอ็ม พาร์ดได้หนึ่งตัวครับผม
A great turmoil will come.
เอาแล้วแม็กมัดครับผมไปด้านหลังเสียบครับผม
There is much to do.
เราเองก็ต้องรอตรงนี้แหละรอตรงนี้แหละนี่ครับผมทุบหนึ่งทีสองทีสามทีโอ้วิ่งไปยังไม่รู้สึกตัวแล้วผม วิ่งไปตายแล้วผมยังไม่รู้สึกตัวผมเนื่องจากว่าสายตาไปมองที่ด้านหน้านะฮะ
I will be tough. Great turmoil will come.
โอ้แล้วมันวัดยมยมทำไมยมหมอยมหมอยมหมอ
There must be a
โอ้โหโคตร โหดเลยผมแบ็คสมิธเราฮะช็อตนี้
A great turmoil will come.
อือหือ เอาว่ะเฮ้ย
There are none who may cheat death.
ค่อยๆหวดคืน ยับยับคืนตอนนี้ยับยับ ยับยุยี่
There is much to do.
คืน โอ้โห
There are none who can run forever.
เรามาอัปเดต item แล้วก็เฮ้ยขออภัยครับ เออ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 เดี๋ยวขยับจอนิดนึงขออภัยครับเรามาอัปเดต item เรื่อง ของ item กันหน่อยดีกว่า
A great turmoil will come.
นะครับผมวันนี้ ฟินยังแค่หนึ่งหกไหนต้นบอกว่าจะเอาฟิน
There are
โอ้โฮ แม่ง ยืนแต่ด้านหลัง
สิบห้า
กูต้องเล่น Photo Key อะ มันเข้าไม่ถึงแม่งเลย
อืม
อะ ลอง ลองดู ลองดู
ยังมีเอ็มพาร์ดนะครับผม
นี่มัน deny สองป้อมแล้ว
I will be tough.
แต่เอ็มพาร์ดเขาไม่ต้องใช้ item อะไรครับผมนี่ครับมาแล้วผมเป่ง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 หน่อยเอ็มพาร์ดก็ได้เอ็มพาร์ดก็ได้เอ็มพาร์ดก็โดนหนักๆเหมือนกันเอาแล้วครับผมไม่แม็กมัดเข้ามาทุบเราผมเราสวนเลยหนึ่งหนึ่งแล้วล่ะมาเดี๋ยวครับผมลองเดี๋ยวครับผมยังไงอะกลัวเหรอเอากลัวเฉยกูกลัวเฉยโอ้โหเราต้องกลัวใครด้วยเหรอวะเพื่อน อย่างเราต้องกลัวใครด้วยเหรอ
ไม่มีดัก อื้อฮือ
There must be
แล้วแม็กพัดไปเสียบผมทุบหนึ่งทีสองทีสามทีเหลาๆไปยับยับเรียบร้อย Immortal ด้วยผมช็อตนี้ผมต้องจบเลยฮะ โอ้โหก็ Immortal พอดีโชคดีที่ยังอิมนะครับผม
โอ้โฮ คิวจน HON จริงว่ะ
เกมนี้สิบห้า kill ตายศูนย์ assist อีกสามนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีบ๊ายบาย